สวัสดีครับ สมาชิก ไม่เข้าใจเลยพวกท่านเป็นยังไง จัดมาดิ คนชอบหนีคนชอบหนีคนชอบหนีคนคนชอบหนี วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย คนชอบหนีทั้งเด็ก มาดิคนชอบหนีไม่เข้าใจท่านสมาชิกสรรหาแต่หีหีโผล่มาทั้งวัน ไอกิเลสตัณหาเป็นอะไรกัน ไม่เว้นกันเลย คนชอบหนีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งชมรมอยากจะดูแต่หีอยากจะดูแต่หีทั้งวันวันเป็นยังไง จัดมาดิ คนชอบหนี วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย คนชอบหนีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ตะโกนหาสรรหาแต่หีจัดมาดิจัดจัดมาดิจัดมาดิคนชอบหนีไม่เข้าใจท่านสมาชิกสรรหาแต่หีหีโผล่มาทั้งวันไม่เข้าใจกิเลสตัณหา เป็นอะไรกัน ไม่เว้นกันเลย คนชอบหนีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งชมรมอยากจะ หนีไม่เข้าใจทุกท่านเป็นยังไงวันพระใหญ่หนีทั้งคืนเลยหนีโผล่มาทั้งวันไม่เว้นทั้งหนีเด็กๆไม่เว้นกันเลย ดูแต่หีหีคือลือหีใจบึ้มบึ้มหีบึ้มบึ้มคือหีผู้ใหญ่หีผมผมพระเจ้าผมใจหีใจใจ